กูมึงจะเถียงอะไรอะฮะมึงเถียงมาเลยสิโอ้โห มึงรู้ตัวไหมกูเนี่ยนะคิดว่ามึงเป็นเพชรนิลจินดาที่มีค่ามีราคาโถ่เฮ้ยแต่มันกลับไม่ใช่เพราะตัวของมึงเองเนี่ยมันก็เป็นได้แค่ก้อนกรวดก้อนทรายที่เขาเหยียบย่ำกัน หยุด ไม่ต้องพูดทำไม มึงมองหน้ากูเนี่ยมึงไม่พอใจหรือไงโอ้โหไอ้ราชันที่กูด่ากูว่ามึงเนี่ยกูหวังดีนะแต่กูว่ามันคงจะไม่เข้าสมองมึงแล้วนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนอย่างมึงเนี่ยมันไม่มีพ่อแม่สั่งสอนนี่หรอเว้ย
เอาราชบุตร ด่าถึงพ่อถึงแม่เลยเหรอ
โอ้โห
เอาแล้วค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรัก น้องปลอยนางเอกตาสระอิ ด่าศรราม เรายังว่าเสียวแวบแล้วนะ นี่ด่าพ่อบนรักแม่ดวงแก้ว โอ้โหหมดกันค่าตัวกูไม่เหลือแล้วโดนหัก
กุนเชียง มึงนี่ลูกแม่มึงจริงๆเลย
เพลินเลยก็
มึงนอนใส่หางอะไรเนี่ย
กูเพลินกู หางที่ไหนแล้วกูกระเด็กเท้า
มึงไม่ได้ยินนี่เนี่ยเขาว่ากูเนี่ย
แล้วกูทำอะไรได้ เงินเดือนแค่พันห้า
โอ้ย โอ้ย
อ๋อ ใช่สิ ไอ้ราชันมันเป็นไม่ได้หรอก ช้างเผือกงาเนียมในป่าเขา มันเป็นได้ก็แค่ ไอ้ควายบ้านนอกเท่านั้นแหละ แต่ว่าไอ้ควายบ้านนอกตัวนี้เนี่ย มันยังซื่อสัตย์ต่อเจ้าของของมัน เจ้าของของมันนะสิ ที่ไม่รู้คุณค่า เมื่อยามดีก็ใช้ เมื่อยามป่วยไข้ก็ไม่รักษา แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ อ๋อ อ๋อ ใช่สิ
รู้แฉะแล้ว
ไอ้ราชันมันไปไม่ได้หรอก เพชรนิลจินดาที่มีค่า มันเป็นได้ก็แค่ก้อนกรวดก้อนทราย ที่ให้คนเขาเหยียบย่ำเล่นได้เท่านั้น แต่ว่าไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้ถ้ามันได้อยู่กับคนที่เขารู้จักคุณค่าเขายังนำมารวบรวมปฏิสังขรณ์สร้างวัดวาอารามให้สวยงามสร้างบ้านเรือนให้อยู่อาศัย แต่มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ในเมื่อไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้ มันตกอยู่ในมือ ของวานอน
วานอน วานอน พี่ลูกชิ้น
เพคะ
วานอนแปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าลิง
ลิง
ลิงมัน
ลิงอย่างนั้นเหรอ
มันว่าราชบุตรว่าเป็นลิง
เฮ้ย
เขาเนอเขาเนอ
ไอ้ราชัน มึงว่าใคร มึงว่าใครเป็นลิงมึงว่าใครมึงว่าใครเป็นลิงฮะมึงว่าใครมึงว่าใครเป็นลิง
ทำไม ทำไมฮะทำไมทำไม มึงว่าพาได้คนเดียวเหรอ
หมดแล้ว
ไอ้
อะไร
ไม่ได้ ไม่ตีมือนะ
แย่จริง
นี่
อะไร
ไม่ได้
มันตื่นเต้นอะไร
มึงไปผลักทำไม
เออ
มาแล้วมันตกใจกันต่อ
เอาแบบ
เขาเป็นผู้หญิงเหรอ
เขาเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายทำไมผลักอกไม่ได้ล่ะ
จะเดี๋ยวก็โดนตัดหัวหรอก
โธ่
ฮะ
ไม่กลัวแล้ว
อะไรเนี่ย
มึงว่าใครมึงว่าใครเป็นลิง
ก็ว่าองค์ราชบุตรไงทำไม ว่าไม่ได้เหรอโธ่ไอ้ลิง
โอ้โห
อุ้ย
ลิงว่าลิงว่าลิงเหรอ
โอ้ดังปุ๊บ
มึงได้ยินไหม
ไอ้ยินเจ๊
มึงได้ยินใช่ไหม
เจมเจมมึงได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย ถามก่อน
เออ เต็มเต็มมือ ฟันโยกแล้วมั้งน่ะ
แบ่งไปบ้างดิ
ไม่เอา ใช้เยอะเดี๋ยวมือเติบ
กูเอาแค่พันห้าพอเงินเดือน
ใจเย็นๆ
ไม่เห็นหรอก
โอ้ย
องค์ราชบุตร
อุ้ย
โอ้โห
มึงนิดเดียวเขาก็เซแล้ว
นางเอกยิ่งไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงผลักซะกระจุยกระจายเลย
ถามหน่อย รู้จักห่านไก่น้ำไหม
โอ้โห
เฮ้ย
ฮะ
ตุ๊กตาล้มลุกแล้วทีเนี้ย
ไม่รู้เหรอ
ผมไม่ใช่เสาไฟฟ้านะเว้ย
ไม่รู้ก็ดี จะได้บอกให้รู้ เพื่อไปทานสติปัญญาของคนบางคน
ผู้ชายหรือผู้ชาย
ถ้าจะมีเรื่อง
ห่านไกลน้ำมันมีห่านอยู่ฝูงหนึ่งนี่ห่านทุกตัวนี่ก็ลงไปเล่นน้ำกันหมดแล้วแต่มีอยู่ตัวเดียวที่มันไม่ลงไป เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันน่ะลงคิดว่าตัวมันมีขนสะอาดเงางามกว่าใครเพื่อน แต่ที่ไหนได้ ตัวมันต่างหาก ที่น่ารังเกียจน่าขยะแขยงที่สุดเลย
โอ้ย
ไอ้ราชัน มึงว่าใคร มึงว่าใครไปหาไก่น้ำมึงว่าใคร
เอาแล้ว
มึงว่าใครไปหาไก่น้ำมึงว่าใคร
โอ้ โอ้ โอ้โห
อ๋อใช่สิ
ทางโน้น
เล่นจริงเจ็บจริง เทนไฟเทน
หันหลงทิศแล้ว
เอาแล้วมึนแล้ว
อยู่พูนทั้งพูน
เออ
กูไม่เล่นแล้ว
จะเอา
อ้าว
เล่นที่
ไม่ใครจะเล่นก็เล่นเลย
โอ้มาตั้งใจโชว์เขาหน่อยสิ
เอา นานๆจะมาทีเนี่ย
เออ
เร็วๆมาเถอะ
ไม่เล่นแล้ว ตบซะกูแทบหลับ
ตบมึงจะหลับเหรอ
เออ ไป
กูว่าราชบุตรจะหลับมากกว่าแล้วเนี่ย
ไปมึงไปเล่นเลยไม่เล่นแล้ว
อะไรแค่นี้
อ่ะ
นี่พระเอกนี่ต้องต้อง
ไม่เล่น
ตาเป็นตานายกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
ตาตู่
ไอ้นี่นี่นี่ผายหาเรื่องนี่ติดคุกทักนะ
อ่ะ
ไปเลยไปเล่นเลยไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นเออ ไม่เล่นเหมือนกันไปเอาตังค์ดีกว่า
อ้าว
อ๋อคนนี้ใช่ไหมเนี่ยที่จ้างให้มาตบเนี่ยฮะ
เออ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยุให้ลิเกทะเลาะกันก็เลย
เอ้าทำไมอย่างเงี้ยหัวหน้าแล้วเรื่องจะเดินยังไงอะ
เออ ไม่ได้ลงมาเล่น
โอ้โห
มาเอาตังค์
นึกจะไม่เล่นก็ไม่เล่นนึกจะเล่นก็เล่น
ไปตัดไฟไป
มึงอะไร
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ติ๋มนะครับ
ให้ปากไม่มีหูรูดเดี๋ยวเขาไล่ออกเลย
มึงอย่าว่าไฟกูนะ
ทำไมนั่นน่ะ
ไฟกูเนี่ยไอ้จิ๋มให้มานะแม่กูอะ นี่ไฟเต้นแต่
แล้วเน่ตรงไหนวะนั่นน่ะ
อ่ะมึงอยากลองมั้ยล่ะ
นั่นคิ้วหรือค้อนนะ
คิ้วคิ้ว
อ๋อ
ไปเล่นเลยไปคุณเชียงไม่เล่นแล้ว
กำลังโกรธมันอยู่ไงโกรธมันอยู่
ไอ้กูอยู่ก็จะไม่เล่นอย่างเงี้ยเหรอ
เออโหเจ็บมากเลยเนี่ย
แล้วพระเอกอย่างศรราม
ลองจะไปลองทีไป
หายากซะด้วย
เอา ไม่เล่นแล้วเหรอเพคะ
ไม่เล่น
อุ้ย ไม่เล่นแล้ว
เน็ตมาเล่นกับพี่พระเอกศรรามกับนางเอกน้องปอยเขาไม่เล่นแล้วเดี๋ยวไปตั้งคณะกับพี่
พี่จะดีเหรอ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเราปิดวิกอยู่ที่วัดนี้แหละ
เอาวัดนี้เลยเตาปูนเลย
เอาวัดเตาปูนนี่แหละ
มีมีป้ายคณะชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
เราจะตั้งอะไรกันดีอ่ะ
คณะคณะหมูกรอบ
เฮ้ยจะดี
เดี๋ยวผัดให้